รู้หรือไม่ เมนูกาแฟส้มสุดฮิต ที่หลายคนดื่มทุกเช้า อาจแฝงอันตรายต่อตับโดยไม่รู้ตัว กาแฟส้มที่ดูเหมือนจะ healthy จริง ๆ แล้วแฝงน้ำตาลเพียบ เพราะส่วนใหญ่จะมีทั้งน้ำส้ม น้ำเชื่อม และไซรัป บางร้านยังใช้น้ำส้มสำเร็จรูปที่มีฟรุกโตสสูงอีกด้วย เพียงหนึ่งแก้วอาจมีน้ำตาลพุ่งเกิน ยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในตับ อาจเป็นสาเหตุของไขมันพอกตับ ซึ่งคือภาวะที่ไขมันสะสมในเซลล์ตับมากเกินไป โดยไม่มีแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้อง ในช่วงแรก ๆ ไม่มีอาการเลย แต่หากปล่อยไว้นาน อาจกลายเป็นตับอักเสบ ตับแข็ง หรือแม้แต่มะเร็งตับได้ น้ำส้มแม้จะมีวิตามินซี แต่ก็มาพร้อมน้ำตาลฟรุกโตสในปริมาณสูง ขณะที่กาแฟดำจริง ๆ แล้วดีต่อสุขภาพ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่พอผสมกันแล้วเติมหวาน ก็กลายเป็นระเบิดน้ำตาลดีๆ นี่เอง อยากดื่มกาแฟส้มแบบปลอดภัยทำได้ง่าย ๆ ดังนี้ หนึ่ง. ใช้น้ำส้มคั้นสดแท้ ไม่เติมน้ำเชื่อม สอง. ขอร้านแบบหวานน้อยหรือไม่หวานเลย สาม. ลดความถี่ในการดื่มไม่ดื่มทุกวัน จำกัดไว้แค่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ดื่มกาแฟส้มได้ แต่อย่าปล่อยให้มันทำร้ายตับคุณแบบไม่รู้ตัว รู้ทัน ปรับพฤติกรรม เท่านี้ก็ปลอดภัยแล้ว หนึ่ง นาทีทำได้